สวัสดีค่ะมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะวันนี้เราจะมาทำน้ำพริกปลากระป๋องผัดกันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไรอยากให้เราทำอาหารอะไรสามารถส่งมาได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะสำหรับวันนี้น้ำพริกปลากระป๋องผัดของเรานะคะวัตถุดิบก็มีพริกจินดาสีแดง กระเทียม หัวหอม น้ำปลา น้ำมะนาวน้ำตาลทรายต้นหอมซอยปลากระป๋องวันนี้เราทำ2กระป๋องนะคะก็ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปอาหารดีๆจากเรา เดี๋ยวเราเอาทิชชู่นะคะซับน้ำมันนิดนึงแล้วก็ทาไปที่กระทะนะคะป้องกันไม่ให้กระทะไหม้นะคะกระเทียมกับหอมแดงนะคะลงไปคั่วพร้อมกันเลยค่ะ กระเทียมวันนี้เราใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะแต่ถ้าใครมีกระเทียมไทยก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ เราจะคั่วนะคะให้ หอมเลยค่ะขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาพอสมควรนะคะ ตอนนี้หอมกับกระเทียมเรานะคะก็เริ่มสุกแล้วนะคะก็จะเป็นสีเหลืองๆแล้วนะคะ ค่ะตอนนี้หัวหอมกับกระเทียมก็ สุกเหลืองแล้วนะคะก็ออกเป็นสีไม่ไหม้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราทำการคั่วพริกจินดาสีแดงต่อเลยค่ะเพื่อนๆใส่เผ็ดได้ตามชอบเลยนะคะ พริกของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะเริ่มเป็นสีไม่ไหม้แล้ว ค่ะตอนนี้พริกเราก็สุกใช้ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราเอามาพักไว้ก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาโขลกทุกอย่างรวมกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็โขลกทุกอย่างละเอียดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเอาเนื้อปลากระป๋องนะคะใส่ในครกกันค่ะ เราจะเอาส่วนเนื้อนะคะใส่ลงไปโขลกเลยค่ะ น้ำปลากระป๋องเราเก็บไว้ก่อนนะคะเรายังไม่ทิ้งนะคะ เราตำเลยค่ะ ใช้สากกดก็ได้นะคะเพราะเนื้อปลากระป๋องนิ่มอยู่แล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราเอาไปผัดในกระทะต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันพืชลงไปนิดนึงนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ เอาปลากระป๋องที่เราโขลกไว้นะคะใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำปลากระป๋องนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดให้ทุกอย่างหอมเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะ น้ำปลาเราใส่2ช้อนก่อนนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ เราขอตัดรสชาติด้วยน้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ น้ำมะนาวค่ะ มะนาว3ช้อนค่ะ ระหว่างที่ผัดเราใช้ไฟอ่อนนะคะ เดี๋ยวเราชิมรสชาติกันก่อนเลยค่ะ น้ำพริกปลากระป๋องผัดนะคะ ก็จะออกรสชาติเปรี้ยวเค็มนะคะ ค่ะเราชิมรสชาติตามชอบแล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สแล้วเดี๋ยวเราใส่ต้นหอมซอยเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำพริกปลากระป๋องผัดก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆที่วันนี้เรานำมาฝากกันนะคะ ก็ทานคู่กับผักต้มแล้วก็ไข่ต้มยางมะตูมนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอาหารดีๆจากเราสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ